สวัสดีค่ะ มาวันนี้มาเฮ็ดนั่น พามาเฮ็ดหน่อไม้คั้นส้มเนาะค่ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากเฮามาเคี่ยนนะคะ เฮ็ดให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นซะก่อนเนาะค่ะ เริ่มเคี่ยนเข้าไปมันเป็นเส้น มันจะเป็นเส้นประมาณนี้ล่ะค่ะ มาค่ะ หลังจากเฮาคั้นเป็นเส้นเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มาค่ะ เริ่มเฮ็ด ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ บี้บี้บี้ลงไป หลังจากนั้นเราก็คั้นยองมาเลยค่ะ ยอง พอเรายองแล้วแล้วนะคะ เราก็มาเอาใบตองมาใส่ใบตองนะคะ ใบตองมันจะมีสองใบจั่งซี้นะคะ ใส่เข้าไป ซ้อนใบตองแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ พันๆ หมุนๆ อาจจะเฮ็ดบ่งามเด้อค่ะ มันจะเป็นอุดปูดอิดปีดอยู่ดอกค่ะ คือค่ะ หน้าตามันก็จะเป็นปูดปูดอิดปีดประมาณนี้แหละ